นี่ก็พบกันเหมือนเดิมนะวันนี้นะฮะกับวินัยสายล่านะครับ วันนี้จะมา เขาเรียกอะไร แกงป่าได้แกงป่าตะภาพนะตะภาพที่ได้มานะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่ใช่ตะภาพนะ อ่ะจัดให้หน่อยบึ๊ก ใส่เข้าไปครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่จนหมอยหล่นหมดแล้ว
อืม
ต่อไปครับโคเลโคเลโคเลเข้าไปครับ ใส่มันเข้าไปครับตำภาพครับ
หอมชึ่งไปถึงภูเขาลูกนู้นเลย
สิ่งนี้บอกว่าสามบ้านเป็ดบ้านเลยนะ ปริทะครับปริทะครับ ตามด้วยหน่อไม้ส้มเข้าไปครับ
น้ำนัวน้ำนัวใส่น้ำนัวยัง
แกงป่ามั่วๆครับแกงป่ามั่วๆ เดี๋ยวรับรองว่าอร่อยหม้อร่องแน่นอนนะ ตามด้วยน้ำครับครับท่วม เรื่อง นี่ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาอบครับรอเดือดครับ สต็อปไปก่อน เบิ่งครับ
อืมรสชาติเป็นไงอ่ะ
อุ้ย หม้อลองกันเลยทีเดียว เมนูครับขาดไม่ได้ครับปูแงนครับปูแงนครับบึกครับบึก แอบแอบครับแอบแอบครับดูกันครับดูกัน ตามด้วยมะเขือคืนใส่ลงไป มะเขือคืนนะครับ ปิดฝาโอเคสต็อปครับโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ เริ่มเปื่อยแล้วครับเริ่มเปื่อยแล้วครับ กินไม่หมดนะแต่ภาพ เลี้ยวหนึ่งตัวนะ จะเก่งแบบนี้จะกินไม่หมดแน่
อืมรสชาติเป็นไงมั่งอ่ะ
หม้อร่องหม้อร่องขาดไม่ได้ครับใบกะเพราครับผักขาครับใส่ลงไปครับ ผักขาจะอมครับ เน้นเมนูชีวจิตครับเมนูชีวจิตครับ นี่แหละเทคนิคความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
เนื้อ1 ขีดผัก1 ตันน่ะ
ก็ถูกต้อง กระทุงสามบ้านเจ็ดบ้านตรงนี้ นี่ครับโอ้โหสีสันน่าทาน แหลกไล่หรือแหลกไม่ได้แหลกไล่ก็ต้องแหลกแหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก <laughs> ตามสเต็ปครับ ซิมเบิง คักขนาด อำลำครับอำลำครับ แต่วันนี้ก็เมนูก็มีเท่านี้ครับ แกงคั่วอะไรวะเรียกว่าไงวะแกงคั่วป่า ตะภาพ
<laughs>
เรียกยากเหลือเกินครับไม่รู้จะตั้งชื่อยังไง โอเคครับรู้เรื่องครับ ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ